สะมะออนทัวร์ครับผม วันนี้เราอยู่ที่อุทัยธานีครับ วันนี้เราจะมาทานอาหารกันที่ที่นี่ฮะเรือนแพประมงร้านอาหารเรือนแพประมงริมแม่น้ำสแกกัง ตอนนี้น้ำค่อนข้างจะพอสมควรนะครับดูที่จะไปได้หรือเปล่า อาหารปลาแม่น้ำร้านเปิดแล้วสิบโมงถึงสามทุ่ม นี่ <laughs> โอ้ ปกติรถเข้าได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ไปถึงโน่นเลยอะค่ะ
ใช่ไหมถึงนู่นเลยไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันแล้วน้ำมันเอ่อมานานยังครับเนี่ย
เมื่อคืนเดียว
อ๋อคืนเดียวเองเหรอ
ครับผม
โอ้ <laughs>
นั่นไง
เป็นไงฮะ โอ้โห มีปลาป่ะ
อ่ะทีนี้
ตรงนู้นมีเหรอ นี่ฮะ อ้าวสมาชิกครับ <laughs> เออ ไม่ธรรมดาฮะ โอ้ยน้ำเอ่อท่วมหมดเลยเนี่ย นี่ มาทานข้าวริมแม่น้ำสแกกังแบบฉบับ ช่วงน้ำหลากครับ ก็จะได้ฟิลประมาณนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะกระโดดลงไปกันนะ น้ำมาเต็มเลยครับเนี่ย
โอ้นี่แผ่นนี้แผ่นใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ้โห ลองดูฮะ เขาบอกว่ามาอุทัยธานีต้องกินปลา เราจะดูว่ามีอาหารเมนูปลาอะไรบ้าง อันนี้ชมน้ำไปก่อน นี่ฮะ ต้องมาเรือนแพ นี่ฮะแพที่อุทัยธานีก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย จะเป็นไม้ไผ่สอดทางด้านใต้ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนไม้ไผ่ไปเรื่อยๆฮะตามตามตามระยะเวลา อุ้ย นี่เขาเรียกปลาแรดป่ะครับเนี่ย เนี่ย ขอท่านญาติถ่ายหน่อยนะ มาอุทัยธานีต้องกินปลาแรดกันแบบนี้ฮะ
ที่เอาเบนซ์มาเตรียมกันเมื่อวาน
ดูเมนูกันหน่อยฮะ เฮ้ยเนี่ยเด็ดเลยเนี่ยชูชีเนี่ยอร่อย
ปลาเนื้ออ่อนไหม
อ่าชูชีปลาเนื้ออ่อนเนี่ย อาหารราคาถือว่า
เหรอครับ
ไม่แรงมากครับ
เป็นไง
ประมาณนี้แปดสิบ
อืมขอบคุณครับ
นิดๆหน่อยๆเนี่ยปลาแรดปลาแรด
<laughs> ได้รถแล้วเหรอ สวย
อันนี้เรากินปลาแรดครับผม
สวยไหมสวยไหม เลข
ได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่า
เอ อเลขยี่สิบสวยไหมนั่นน่ะ
เมนูอาหารตามนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเราสั่งอาหารสักครู่แล้วเดี๋ยวดูกันครับ
โอเคครับ
โอ้ริมแม่น้ำครับบรรยากาศดีดี
ว่าไง
มาแล้วครับเมนูที่หนึ่ง ชูชีปลาเนื้ออ่อน แต่นี้เขาบอกว่าปลาตัวจะใหญ่หน่อยครับเขาจะต้องตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยว
มันฝุ่นหรือว่าอะไรวะเนี่ย
จะทอดยากตัวใหญ่ ชูชีปลาเนื้ออ่อน พร้อมพริกน้ำปลา
ที่พื้นเนี่ย
อันนี้คือปลาแรดใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้ขนาดสามคนรับประทานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ที่หลังบอกสายได้
บอกใจได้น้องบอกใจนะ
ถ่ายใกล้ๆมันตัวใหญ่แล้ว
อันนี้อันนี้ปลาปลาแรดขนาดเขาเรียกว่าสามคนทานก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอาแบบมืออ่าประมาณนี้ครับเมื่อกี้เราถ่ายขนาดสิบคนทานไปแล้วตัวขนาดนั้น อันนี้เอาแค่สามคนพอวันนี้มา สามท่านครับ เมนูที่สามครับ แกงส้มชะอมกุ้ง อืม ประมาณนี้ ไอ้ยา ทอดมันครับทอดมันเลยนะ ปลากายเหรอ ทำไมวะ
น่าจะประกายเลย
พอได้อยู่ ทอดมันปลากาย
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone.
อ่า เรียบร้อย แกงส้ม ชูชี ทอดมันปลากายปลาแรด
เปรี้ยวน้ำแข็ง
signature ตรงนี้ปลาแรดต้องไม่พลาดนะครับ
เปล่ากูกลัวมันจะปลิวเทน้ำใส่ก็ได้
รสชาติอาหาร พอใช้ได้ครับถือว่าโอเคเลย นะครับสนนราคา เก้าร้อยสี่สิบบาทครับ เหมาะสำหรับสามท่าน โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อแล้วครับ ชมแม่น้ำสแกกรังสวยๆ และบ้านเรือนริมน้ำครับ อุทัยธานีครับ